Boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
ฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยนะครับกับพบกับผมนะครับตูนเกมเมอร์นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนการเติมเงินเกมเก้าหยินโมบายนะครับ แน่นอนนะครับว่าเป็นเก้าหยินนะครับ นี่นะ อันนี้สำนักวัดเซาหลินแต่ที่ผมเล่นคือสำนักเงาใบนะครับ นี่คือตัวหลัก โอเค ก็เกมนี้ก็ เหมือนกันในคอมนะครับ อันนี้ที่เห็นในชุดคริสต์มาสเพราะว่าผมไปซื้อมานะครับก็ นี่ครับกดไปที่ตรงนี้เรื่องราวอ่าอันนี้จะมีให้เลือกชุด อันนี้ชุดที่ต้องใช้เงินทองซื้อนะครับ เนี่ยผมซื้อชุดนี้มาเป็นชุดเทศกาลนะครับ แล้วนี่ก็ชุด ชุดสำนักครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่เอาก่อน อันนี้เป็นเกี่ยวกับค่ายเกมนะครับ เดี๋ยวแป๊บ อันนี้เป็น ชุดเงาใบนะครับ และส่วนนี้ก็เป็นสลับลูกศิษย์ อันนี้ก็จะแบบชุดก็นี้ก็จะปลดล็อกตามเลเวลนะครับ โอเค อาวุธก็ สามารถเรืองแสงได้อ่า แบบนี้เลย โอเคจะบอกว่ามีผ้าคลุมด้วยนะ เห็นเปล่า โอเคเรามาดูระบบการเติมเงินดีกว่า ก็ระบบการเติมเงินก็ แบบนี้นะ กดไปที่เติมเงินครั้งแรกปุ่มนี้อ่ากดเข้าไป แล้วทีนี้ก็ กดคำว่าเติมเงิน อ่า แล้วเติมเงินครั้งแรกก็จะได้อะไรก็ได้ตามพวกนี้นะครับ ผ้าคลุมก็เมื่อกี้นะครับ ผ้าคลุมอันนี้ก็ของตัวนี้นะ นี่ ผ้าคลุมรางวัลเติมเงินก็อันนี้ เดี๋ยวนะ นี่อันนี้ อ่า เติมเงิน อ่า ก็ ก็อันแรก สี่สิบ สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลก็ได้ สองพัน นะครับ มันก็มีบอกอยู่ ส่วน ศูนย์จุดเก้าเก้า ดอลก็ได้ สามสิบ ทอง สองจุดเก้าเก้า ดอลได้ หนึ่งร้อย ทอง อ่า เก้าจุดเก้าเก้า ดอลได้ สามร้อยห้าสิบ ทอง ส่วน สิบสี่จุดเก้าเก้า ดอลได้ ห้าร้อยห้าสิบ ทอง ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ทอง แล้วส่วน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ก็ได้ สี่พัน ทอง ไอ้ส่วนพวกนี้ก็เหมือนกันนะ ก็วิธีการเติมเงินก็ใครอยากได้เท่าไหร่ก็ตามนั้นนะครับ แต่แนะนำนะครับว่าเกมนี้มันเติมใช้แค่ระบบเดียวคือระบบ AIS นะครับ เป็นระบบการเติมเงินแบบเงินโทรศัพท์ ก็คือกดไปปุ๊บ อ่า เติมเงิน พอกดไปใช่ไหม แล้วทีนี้มันจะมีขึ้นมาให้เลือก เลือกว่าแบบยังไงอะ คือแบบ คือจะมีให้เลือกกรอก กรอกรายชื่อกรอกที่อยู่ อ่า ทีนี้ก็ใส่เลือกไปปุ๊บ มันจะมีให้กรอกรหัสยืนยันของ Google นะครับ ก็คือรหัส Gmail ของเรานั่นเอง ทีนี้เรากดเข้าไป อ่า กดซื้อ นี่เห็นว่ามันจะมีบอกรหัสนะครับ โอเค ให้เราใส่ไอ้นั่นของเราลงไป ทีนี้ผมขอตัดคลิปแป๊บหนึ่ง โอเค หลังจากที่เราใส่รหัสเรียบร้อยแล้ว อ่า เราก็กดคำว่ายืนยัน อ่ะ โอเค รอสักครู่ เห็นไหมครับ ก็คือว่าถ้าเงินมันหักเงินจากในโทรศัพท์เราไป อ่า แต่ทีนี้คือผมไม่มีเงินในโทรศัพท์ ผมก็เลยไม่สามารถเติมได้นะครับ แค่นี้นะครับ ง่ายๆ วิธีการเติมเงินโอเคครับ วันนี้ผมก็มาสอนวิธีเติมเงินเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ